หรือว่าทั้งหมดเลย
รวมรวม
รวมๆก็ดีครับดีดีช่วงนี้เหมือนแบบจัดสรรเวลาชีวิตได้ครับจัดสรรเวลาตัวเองได้ก็เลยเหมือน happy ในการที่จะแบบเอ้ยเป็น manage เวลาของส่วนตัวเวลางาน เวลาเจอเพื่อนเวลาดูแลที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยครับ
กับภาระลูกสองตัวเป็นไงบ้าง
ภาระลูกสองตัว คืออย่างนี้พอยิ่งโตขึ้นถ้าอัปเดตจากรอบที่แล้วนะยิ่งโตเรายิ่งแบบเราต้องยิ่งให้เวลาเขาเยอะขึ้น เพราะว่าเขาจะมีความแบบเหมือนเขาจะเข้าใจเขาจะรู้อะไรหลายๆอย่างมากขึ้นครับ แล้วเราแบบ เราปล่อยเบลอเหมือนเมื่อก่อนมากขนาดนั้นไม่ได้แล้วแต่สมมติแต่ก่อนผมปล่อยทิ้งไว้สัก2 ชั่วโมง นั่งดูหนังดูอะไรเงี้ยได้อยู่ ตอนนี้ไม่ได้แล้วคือทุกๆ15 นาที
ต้องเล่นตลอดเวลา
ใช่หรือแบบอย่างผมดูบอลยูโรเงี้ยตอนกลางคืนเขาก็นั่งดูด้วยนะพี่ ใช่เขานั่งดูด้วยแล้วสักพักหนึ่งเขาก็จะหันมามองหน้าแล้วก็จะต้องอ่านแล้วว่าเอ๊ะมองทำไมอ๋อปวดฉี่ต้องพาไปฉี่อ๋ออยากเล่นด้วยอ๋อเดินมาอ้อนอะไรเงี้ยคือถ้าเป็นตอนเด็กๆอาจจะยังไม่มีอะไรแบบนี้มากเท่าไหร่ใช่ครับ
แล้วเราศึกษาวิธีของเขายังไงว่าเอออันเนี้ยเขาแสดงอาการแบบนี้เขาต้องการอะไรศึกษา
เออ
เอามอง
โอ้
จ้องหน้าไหมเขาจ้องหน้า
กลางลูกเอามองกลางลูกเอามองกลาง
ใช้การศึกษากับการที่ผมอยู่กับเขา 24 ชั่วโมงเลยดีกว่าคือผมไม่เคยมีเลี้ยงสุนัขไม่เคยเลี้ยงสัตว์ไม่เคยเลี้ยงอะไรเลยแล้วผมไม่รู้เลยว่านิสัยเขาเป็นยังไงครับแล้วก็ดูตลอดเลยว่าอ๋อตอนนี้อย่างน้องโกถ้าเวลาปวดฉี่น้องโกจะเดินมาหน้าประตูแล้วก็จะมองมองชะเง้อชะเง้อหันมาหาเราบ้างอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นเด่นก็คือสมมุติว่าอ่ะบ้านผมมี
แม่หมาแม่
living room ตรงนี้2อันใช่ไหมสมมติผมนั่งอยู่ตรงนี้อ๋อขอโทษครับ
เรียนไม่
GMMTV ด้วยไว้ตรงไหนได้บ้าง
มีด้วย
แล้วตรงนี้ได้ไหมขออนุญาตครับ
ได้ไหม
ได้ไหมอ่ะ
หนูถือไว้เลย
ถือไว้ก็ได้
โอเค
ถือไปเลยอมถือไปเลยลูกเออยังไงพี่ผา
โอเค อ่ะอย่า
เอา
ได้ถืออีกเรื่องหนึ่ง
ลง นิดนึงเอาลง
สวัสดีครับพี่ทา
เอาลงนิดนึงเอา
ได้ ก็สมมติว่าน้องโกเวลาเขาปวดฉี่เขาก็จะแบบเหมือนมองกระจกนอกบ้านแล้วก็มองออกไปเพื่อที่ให้เราพาไปแต่อย่างเด่นสมมติว่าผมนั่งอยู่ตรงนี้นั่งดูทีวีอยู่ตรงนี้จะเนียนค่าของเล่นอันหนึ่งแล้วก็เดินหายไปรู้แล้วว่าไปฉี่เข้าใจ feel ไหมว่าแบบสมมติผมดูบอลอยู่เงี้ยผมก็จะต้องเหมือนแบบอีกตาหนึ่งอะมองหมาตลอดว่าจะทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยใช่ไม่งั้นก็จะได้รับผลตอบรับกลับมาเป็น
อย่างเวลา
ฉี่ในบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
เราออกไปข้างนอกมันแบบอยากจะกลับบ้านเร็วขึ้นนะคะแบบว่า
มันอยากจะกลับบ้านเร็วขึ้นไหมก็จริงๆถ้าเป็นงานเป็นอะไรเงี้ยเราก็มาทำงานให้เต็มที่แหละแต่พอไม่ใช่งานมันก็จะมีความพอเสร็จงานเงี้ยจะมีความรู้สึกแบบอยากกลับบ้านแล้วเป็นไงบ้างสบายดีไหมอะไรเงี้ยครับ
ส่องกล้องวงจรปิดตลอดเวลาไหมคะ
ส่องครับส่องบ่อยมากครับ
เจอเพื่อนน้อยลงไหมคะช่วงนี้
เจอเพื่อนน้อยลงไหมผมว่าเพื่อนมาหาผมเยอะขึ้นแต่ไม่ได้มาหาผมมาหาน้องโกกับเด่น อันนี้ 100% เลยครับใช่แบบอยู่ๆก็มีคนทักมาว่าวันนี้อยู่บ้านไหมเดี๋ยวเข้ามาหาอะไรเงี้ยมาช่วยเลี้ยงครับ
ให้ความรู้สึกเป็นคุณพ่อลูกอ่อน
เออ
feel พ่อลูกอ่อนจริงครับแค่แบบยังไม่ได้ส่งเขาไปโรงเรียนอะไรเงี้ยผมว่าแต่พอเราเลี้ยงอ่ะ
เรามีแผนจะส่ง ไปเรียนเหรอ
คิดว่าไม่ครับคิดว่าอยากเลี้ยงเองมากกว่าผมแค่รู้สึกว่าอยากให้เขาแบบเราอยากเรียนรู้ชีวิตเขาตั้งแต่ศูนย์จนวันที่เขาโตเลยอ่ะใช่ครับ
อย่างโอมนี่เพิ่งกลับมาจาก fan meet ที่เวียดนาม
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างกับการไป fan meet ที่เวียดนามครั้งนี้โอม
ก็ตื่นเต้นมากครับ สนุกมากๆครับ แฟนๆเวียดนามให้การต้อนรับอย่างดีเหมือนเดิมเลยครับ แฟนๆน่ารักเหมือนเดิมเลยครับ
อันนี้เป็น fan meet เดี่ยวครั้งแรกของเราในประเทศเวียดนามหรือว่าเป็นไง
fan meet เดี่ยวครั้งแรกในเวียดนามน่าจะใช่ครับถ้าจำไม่ผิดมันจะใช่ครับ
เป็นไงบ้างครับบรรยากาศที่เวลาแฟนคลับมาเราต้อนรับตั้งแต่สนามบิน
โอ้เป็นบรรยากาศที่พูดยังไงเดียคือเราดีใจแล้วเราอบอุ่นมากๆนะการที่เราเดินทาง overseas ไปทำงานต่างประเทศครับแล้วพอเราไปถึงมีแฟนๆรอรับเขาอยากเจอเราเราได้เจอเขาเราได้อย่างน้อยๆเราได้ทักทายกันก่อนขึ้นรถอะไรเงี้ยเวลาขึ้นรถเราก็ยังอยากทักทายเขามันเป็นความรู้สึกที่อบอุ่นเหมือนว่าเป็นครอบครัวเดียวกันเหมือนพี่ get feel ไหมว่าผมแบบกลับมาจากต่างประเทศแล้วพ่อแม่รอรับอ่ะมันเป็นความรู้สึกอย่างนั้นเลยครับ
แล้วส่วน fan meet ที่จีนนี่เรากำลังจะเตรียมตัวไปใช่ไหมเออเตรียมตัวยังไงบ้างรอบนี้
ครับ ก็รอบนี้ไม่รู้นะบอกได้ไหมอ่ะเห็นเขาแอบ spoil ว่า
ได้
ประมาณหนึ่ง
ประมาณหนึ่ง
มีตีกลองด้วยไง
ว้า
ใช่ ก็ต้องเตรียมตัวก็ซ้อมทุกอย่างให้เต็มที่สำหรับผมเวลาผมจะทำงานอะไรถ้าผมเตรียมตัวไปดีผมมั่นใจว่า perform มันจะออกมาดีครับ
คือเราตีกลองครั้งแรกหรือเปล่า
ถ้าเป็น fan meet เดี่ยวครั้งแรกครับ
นอกจากตีกลองมีแบบโชว์เรือนร่างใดๆซิกพงซิกแพค
โอ้โห
ร่างทองของเธอร่างทองของเธอยัง
จะได้เห็นไหมร่าง
คุณ
ไงคะ
ทอง
ออฟบอกว่าหุ่นคุณแซ่บมาก
เดื อนที่แล้วโชว์ไปเยอะแล้วนะเก็บไว้ปะ
โชรี่
ยังมีสามารถไปรอดูได้ใน Kidnap ใน Kidnap ก็ไม่เบาครับ
พกขนมปังมาสองก้อน
ใช่ครับ
ผลงานหน่อยโอมจะมีซีรีส์ใช่ไหม
ใช่ครับผมตอนนี้กำลังถ่ายทำอยู่ครับ Kidnap The Series ครับรับจ้างรัก
ตอนนี้เหลือได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ถ้านับเป็นเปอร์เซ็นต์ผมคิดว่าประมาณ 50% ครับครึ่งหนึ่งแล้ว
โอ้เร็วเหมือนกันนะ
ใช่ครับเพราะว่าช่วงนี้มีความติด speed นิดนึงแล้วพอได้ทำงานกับเล้งไปในเรื่องของ Kidnap นะในระยะหนึ่งแล้วผมว่าเคมีมันค่อนข้างลงตัวมากมัน
ไปแฟนเขารอจิ้นคู่เธอเยอะมาก
ใช่ใช่รอดูเลยครับพอเคมีมันเริ่มเข้ากันได้เต็มที่อ่ะผมว่างานมันเลยแบบ smooth เราสามารถขายอะไรที่เราอยากขายไว้ได้เล้งขายสิ่งที่เล้งอยากเล่นได้มันเลยเกิดการทำงานที่แบบ
สมุน
smooth นุ่มนวลแหละ
หลังๆนี้ไม่ต้องปรับอะไรกันแล้ว
หลักๆต้องปรับอะไรไหมถ้าเป็นตัวบทบางซีนอะไรเงี้ยครับที่มันยากก็จะต้องจูนกันนิดนึงอยู่ใช่ครับ
โอเคฝากที่นี่เขาเรียกมาเธอ
ครับฝากด้วยครับผม Kidnap รับจ้างรักครับครึ่งหนึ่งแล้วครับใกล้ใกล้ใกล้จะได้ดูแล้วครับเร็วๆนี้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับอันนี้วางได้ไหม
ว่างกันโอ้ว่างเนี่ยเดี๋ยวพี่ว่างจัดการนี่
ตรงนี้
ถ่ายรูปลูก
ได้ครับเดี๋ยวไปตรงกลางครับ
นะก็เรียกที่โอโยนโอมให้แล้วบอกโอมปิดเลยเขาจะพาเธอไปแล้ว
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
นี่วันนี้สัมภาษณ์มองข้างหน้าแล้วนะ
เออเก่งนะได้แล้ว
โอเค ปกติเวลาคุยคุยแบบ
ชอบแบบนี้ไงเออ
ใช่